ลองปลั๊กไฟลองปลั๊กไฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับครับ
อ่าโอเคครับหนึ่งสอง โอเคอ่ะต้อง
เต็มตัวนะคะหนึ่งสองสาม
ว่าง
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ นะครับ อ๋ออย่างนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้นเลย
มันรู้
อ่า
มือใคร
โอเคตรงนี้หน่อยนะโอเคริทกับน้องโอเคครับ อ่ะตรงนี้ตรงนี้
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เฮ้ยเรียกแถวต่อไปครับมาเลย 41 41
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองนุช
จ้าหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะ
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสาม ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เชิญด้านนี้เลยครับ ระวังปลั๊กไฟนะ
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งห้าโอเคอ่ะหนึ่งสอง ตรงกลาง
ค่ะเต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ระวังปลั๊กไฟครับ
มาครับโอเค โอเคเชิญครับ
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
นะครับด้านนี้ครับ
สวัสดีครับ
มาจัดมาจัดมาโอเคครับมาหนึ่งสองสาม ตรงกลางตรงกลาง
เต็มตัวจ้าเต็มตัว โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคืนไหมเนี่ย อ๋อทางแก๊ง
โอเค จัดตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อยน้อง
เต็มตัวจ้าเต็มตัว โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม ตรงกลาง
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสามค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระวังปลั๊กไฟ
สวัสดีครับ
มาโอเคครับ
บอกด้วย
ตรงกลาง
โอเคค่ะเต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าจ้าขอบคุณครับ
เชิญเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ อ๋อชอบขอบคุณครับ รู้หรอคะว่าอะไร ชอบหมดแหละ ครับ
โอเคเล่นโอเคครับ โอเคตรงกลาง
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
เชิญนะ
สวัสดีครับ ครับเอาเลย
โอเคจัดมาโอเคครับ ตรงกลาง
โอเคค่ะเต็มตัวนะคะ ค่ะเออดีมีไว้เท้าด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับจ้า
ไว้เลยนะเต็มที่
สวัสดีครับ
ไว้เท้าได้นะลูกเต็มตัว
โอเคหนึ่งสอง ตรงกลางตรงกลาง
เต็มตัวจ้าเต็มตัว
ครับ
โอเคค่ะ
ออกทางนี้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
ออกทางนี้จ้ะ
ครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับมา
นี่เอาแถวใหม่เริ่มเลย
น้องโอเคเล่นครับ
ต่อไปเลย
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ออกด้านนี้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ได้ครับ
เต็มตัวจ้า โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกด้านนี้เลยครับ
ครับ ครับครับครับ
โอเคนะครับหนึ่งสอง ตรงกลางครับ
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ริทขอเล่น
เอาไม่ใส่ไม่อ๋อ โอเคครับ
อ่ะริทครับจากที่โอเคอ่ะตรงกลาง
เต็มตัวจ้า โอเค
ครับขอบคุณนะครับสนุกนะ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
โอเคครับผมอ่ะชิดๆกันอ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะต้อง
เอาเต็มตัวจ้า ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคจัดไปโอเคครับ อ่ะต้องฟัง
เต็มตัวค่ะ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอเคประมาณนี้โอเคครับเชิญครับ
ครับ
ได้เห็นชื่อคอนเสิร์ตด้วยโอเคครับหนึ่งสอง ต้องการ
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับกลับบ้านดีๆจ้า ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผมสองคนครับ ต้องการ
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ได้หนึ่งสอง ต้องมี
เต็มตัวจ้า โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
เชิญเลยครับ ระวังปลั๊กไฟ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
เอานะโอเค ต้องการ
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับหนึ่งสอง
เต็มตัวนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ตัวเล็กเคหนึ่งสอง โอเค ต้องการ
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ได้
สวัสดีครับ
ตรงนั้นเลยโอเคหนึ่งสองสาม
เต็มตัวนะคะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับ
โอเคครับ
ตัวนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับถูกต้องครับ ตรงกลางครับ
เต็มตัวนะคะหนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
พี่ขอกล้องนี้ก่อนนะครับพี่ครับโอเคครับหนึ่งสองสามยกนิ้วกันหน่อยไหมโอเคหนึ่งสองสาม ตรงกลางโอเคครับ
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสาม
โอเคเชิญครับโอเค
เชิญด้านนี้เลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้ก่อนนะฮะโอเคครับเดี๋ยวกล้องโอเคหนึ่งสอง ตรงนั้นครับ
เต็มตัวค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ต้องนู้นก่อนจ้า
จ้าโอเคครับผมหนึ่งสอง
เต็มตัวค่ะกล้องนี้หนึ่งสองสามค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
จ้าหนึ่งสอง กลางครับ
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสามค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ได้ป่ะเอียงไหม ครับ โอเค หนึ่งสองสาม
ค่ะ
โอเค
เต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ครับ อ๋อใช่ครับ
ได้ ครับผมหนึ่งสองสาม ตรงกลาง
โอเคกล้องกลางค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้ากล้องนี้หน่อยโอเคนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งสอง ตรงกลางครับ
กล้องเต็มตัวจ้า โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มานะขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ครับ
มาโอเคอ้าวหนึ่งสองสาม ตรงกลาง
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสามค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เชิญครับสวัสดีครับมา
ถ้าใครทำอะไรกัน
มาครับน้องโอเคหนึ่งสอง ตรงกลาง
เต็มตัวจ้าหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ตาไว้นะคะอย่าหลับ
ด้านนี้เลยครับขอด้านนี้เลย
พี่ครับขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ได้
โอเครบกวนตรงนี้ก่อนนะฮะโอเคตรงนี้ก่อนนะครับโอเคโอเคครับ ตรงนี้ครับ
ค่ะสามมองกล้อง